แล้วกลับมาประเด็นที่อยากจะท้าทายท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเอ๊ะวันนี้หรือเปล่า พรรคประชาชนเขาจัดวิสัยทัศน์เศรษฐกิจอะ เกี่ยวกับรับมือภาษีทำด้วยนะวันนี้ไหม
อ๋อ
ฮะ ใช่นะน่าจะเป็นช่วงเช้าเนี่ย ไม่เป็นไร ผมจะบอกว่ามันเกิดประเด็นทีมงานเตรียมเสียงคุณสิริกัญญาวันอาทิตย์ใช่ไหม ตอนเช้าอ่ะ ที่พูดถึงประเด็นว่าคุณทักษิณยอมรับ ว่าประเด็นซึ่งเชื่อว่าจะเป็นเรื่องกรณีของพอลแชมเบอร์
ค่ะ
ดำเนินคดี112รวมถึงอุยกูร์มีผลที่ทำให้เกิดประเด็นปัญหาว่า อเมริกาก็เลยไม่ยอมเจรจากับเรา
อืม
เป็นความเชื่ออย่างนั้นเลยที่คุณสิริกัญญาพูดอ่ะ
คือคุณสิริกัญญาบอกว่าคุณทักษิณยอมรับ
วัน
ว่าอเมริกาเนี่ยเขาพิจารณาข้อมูลจากหลายหน่วยงานหนึ่งในนั้นคือความมั่นคง
ผมจะให้ฟังเสียงตรงนี้ คู่ขนานกับที่นักข่าวถามนายกเมื่อวานนายกถามกลับที่บอกอเมริกาเขาไม่รับนัดเนี่ยใครเป็นคนพูด
ลือใช่ไหม
นักข่าวบอกข่าวลือ
ค่ะ
จริงๆที่มาที่ไปมันมี เพราะฝั่งนี้เนี่ย เชื่อเลยว่าเขาไม่ได้รับนัดคือเขาไม่ยอมเจรจา เรียกร้องด้วยซ้ำไปใช่ไหมว่า ให้รีบยืดออกมาบอกว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไง ก็เลยจะฟังเสียงคู่กันตรงนี้เพื่อจะแลกเปลี่ยนและให้ท่านผู้ชมร่วมกันแสดงความคิดความเห็นเพราะมุมหนึ่งก็บอก นี่เป็นปัญหาใหญ่นะต้องรีบดำเนินการ อีกด้านหนึ่งก็บอกเรื่องอย่างนี้ ไม่จริง เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสหรัฐ ขณะที่การเจรจาไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาพูดกัน มันต้องทำให้ตกผลึกมีการประสานงานกับอเมริกาตลอดเวลา ประสานงานกันตลอดสัมพันธ์ดี เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่มายิงกันใช้คำว่าอะไรนะ
อย่ามายิงกันเองอะค่ะ
เอามาทำเป็นประเด็นการเมืองไหนฟังคู่ขนานกันอย่างนี้
ก็ขอบคุณคุณทักษิณที่ออกมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา เสียดายนิดเดียวที่มันควรจะต้องเป็นคนของทางรัฐบาลนะคะ คุณทักษิณตอนนี้ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยในรัฐบาลนี้นะคะ ไม่ได้เป็นที่ปรึกษา ไม่ได้อยู่ในคณะเจรจาด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคำพูดของคุณทักษิณเนี่ยเราก็เลยไม่แน่ใจว่าจะสามารถที่จะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันจะนำไปสู่การที่จะ มีกระบวนการที่จะแก้ไขในเรื่องนี้อย่างไรค่ะ เรื่องของความมั่นคงดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการ ส่งตัวอุยกูร์กลับประเทศนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแก้ไขได้ค่อนข้างยากในส่วนของการจับกุมดร.พอล แชมเบอร์สก็ ยังพอจะมีแนวทางการแก้ไขอยู่นะคะด้วยการถอนฟ้องหรือว่าอะไรก็ตาม ซึ่งต้องไปให้ทางรัฐบาลเนี่ยได้เปิดเผยเรื่องราวออกมาทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็คงจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ง่ายที่สุดสำหรับกรณีนี้นะคะ ที่เหลือเนี่ยก็คงจะต้องติดตามกันต่อว่าจะเอาอย่างไรนะคะ เพราะว่า ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเซนซิทีฟอ่อนไหวกันทั้งคู่เลยนะคะก็ต้องฝาก พี่น้องสื่อมวลชนด้วยให้ไปตามคำตอบกับทางรัฐบาลบ้างว่าตกลงสิ่งที่คุณทักษิณพูดจริงหรือไม่ฉันคิดว่ามันก็ต้อง ทำไปทุกช่องทางนะคะเท่าที่จะทำได้แต่ดิฉันคิดว่าช่องทางหลักที่เป็นทางการนี่แหละที่น่าจะสำคัญแล้วก็มีประโยชน์มากที่สุดถ้ามันติดข้องเรื่องนี้จริงๆนะคะการที่จะไป พูดคุยกับคนสนิทรอบตัวที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้มีบทบาทในการที่จะเจรจาการค้าก็อาจจะไม่ได้มีความ ไม่ได้มีประโยชน์ในเชิงของการที่จะการเจรจาการค้าเท่าไหร่
เรื่องวันของการเจรจาตอนนี้เรายังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ค่ะจริงก็วันเนี่ยยังไม่ได้ระบุออกมานะคะแต่ว่าเราดูเหตุการณ์เนี่ยเราก็เห็นได้ชัดแล้วว่าตอนนี้เรื่องความเร็วเนี่ยมันไม่ใช่ issue ละมันไม่ใช่ประเด็นว่าเราต้องเร็วละมันเป็นเรื่องของการแม่นยำมากกว่าแล้วก็อย่างเช่นที่เราคุยกันเนี่ยเรากลับมา พิจารณาในข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะเราจะต้อง ทั้งไปและกลับเจรจากับ US ว่ามันมีอะไรที่ยังทำเพิ่มได้นะคะก็คุยกันนะ
มันมีการไปเปลี่ยนเบนประเด็นซึ่งทำอาจจะโดยบอกว่า รัฐบาลไทยเนี่ยถูกทางนู้นปัดไม่คุยไม่ใช่ว่า ขอเอกสาร
โอ้อันนี้มาจากไหนนะคะข่าว เป็นข่าวลือเนาะจริงถ้าเป็นข่าวลือในประเทศเนี่ยไม่อยากให้ลืออะไรแบบนี้นะคะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรากับอเมริกาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอดระยะเวลายาวนานการจะลือเพื่อเล่นทางประเด็นการเมืองเนี่ยมันไม่ควรนะเพราะจริงๆเราต้องผนึกกำลังกันไว้นะคะประเทศไทยทำให้การเจรจาต่อรองของเราเข้มแข็งนะคะไม่ใช่มามัวแต่คิดถึงประเด็นการเมืองแล้วยิงกันเองก่อนนะเรายังไม่ได้จะมีอะไรที่จะไปคุยเราต้องแข็งแรงกันเองก่อนด้วยนะคะก็ไม่อยากให้ปล่อยข่าวลือแบบนี้ค่ะเราคุยกันหลังไมค์อยู่แล้วนะคะเรื่องความต้องการของสหรัฐต้องคุยกันทุกแง่มุมข้างหลังให้เรียบร้อยก่อนเพราะไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถ public ออกมาพูดได้อะค่ะแต่ว่า work อยู่ตลอดทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชุมตลอดนะคะแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วก็ยังติดต่อกับทาง US ตลอดด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงมันคนละมุมเลยเนี่ย